เอาแล้วผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะเราจะมารีวิว iPhone เจ็ด Plus นะผมนะตัวนี้นั่นเองนะครับนะ
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยผมใช้มา สาม เดือนแล้วนะผมนะก็สภาพก็เป็นแบบนี้นะฮะเออก็จริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายหรอกฮะก็แค่แบบว่าเล่นอะไรปกติทั่วไปนะฮะผมส่วนในเรื่องของการใช้งานเนี่ยตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเครื่องหนึ่งที่พอใช้งานได้เลยนะครับนะถ้าเกิดว่าเราดู YouTube ฟังเพลงอะไรเงี้ยนะครับแต่ถึงสีจอมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็ยังพอแบบว่าดูได้อยู่นะครับนะแต่แค่แบบสีจอแบบ contrast เข้มไปหน่อยนะเออเวลาเรามองแบบมันอาจจะแบบดำแบบดำมืดเลยฮะเออมันเรียกว่า contrast นะผมนะเอออ่ะส่วนกล้องก็อย่างที่ก็ว่ากันไปหลายคลิปแล้วนะครับก็คือมันทำงานไม่เต็มระบบนะแต่ก็ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมนะแค่อาจจะแบบว่าตัวเลนส์หลักนะครับมีปัญหาหน่อยหนึ่งนะครับเลนส์ tele เนี่ยก็ปกตินะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะผมนะแต่ว่าเลนส์ tele เนี่ยเราต้องอยู่ในระยะที่ค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนะมันถึงจะใช้งานได้นะผมอ่ะอย่างเงี้ยเห็นปะพอเข้า สอง เอ็กซ์ ปุ๊บเลนส์มันจะเปลี่ยนไปนะครับเห็นปะเนี่ยแหละฮะอืมวิดีโอก็เหมือนกันนะครับพอเราเห็นไหม หนึ่งจุดเก้า เอ็กซ์ นะผมนะแล้วเปลี่ยนเป็นสองปุ๊บเอาบางบางบางครั้งมันก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ <laughs> ไม่รู้ดินะครับเอาจริงมันแล้วแต่จังหวะด้วยนะผมนะในระยะที่ถ่ายนะผมนะถ้าเกิดมันใกล้ๆมากๆเนี่ยมันก็จะไม่เปลี่ยนเป็นเลนส์ tele ให้นะเพราะว่าระยะมันไกลเกินนะครับพอมันไกลเกินปุ๊บเนี่ยมันโฟกัสไม่ได้นะครับเห็นปะมันจะโฟกัสไม่ได้มันเลยแบบว่าอยู่ไกลออกมานิดนึงนะครับเออนี่คือคือเรื่องปกติอยู่แล้วแหละนะฮะเออแล้วอีกเรื่องนึงนะผมนะคือเครื่องเนี้ยเนี่ยมันไม่สแกนลายนิ้วมือด้วยนะฮะก็พอมันไม่สแกนลายนิ้วมือเนี่ยมันก็มีอีกหลายอย่างเลยนะครับนะอาจจะเป็นเพราะตัวสแกนเสียหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัว Touch ไอ ดี ตัวเนี้ยถูกเปลี่ยนมาแล้วนะครับนะไม่ใช่ของเอ่อติดบอร์ดนั่นเองนะฮะแต่ปกติอะถ้าเป็นของปุ่ม iPhone เจ็ด ขึ้นไปเนาะที่เป็น Force Touch เนี่ยมันจะถ้าเราเปลี่ยนแล้วใช่ไหมหรือว่าปุ่ม Home พังอะไรก็ว่าไปนะปุ่ม Home มันจะแข็งเลยนะครับมันจะใช้งานไม่ได้เลยนะครับแต่นี้มันกดได้นะครับนะ double tap ก็เป็น Recent App ได้นะครับแล้วก็กดกดหนึ่งครั้งก็ออกอะไรแบบเนี้ยนะฮะมันก็ใช้งานได้นะฮะแต่ว่ามันอาจจะมีอาการแบบรวนๆนิดนึงแบบกดครั้งเดียวมันกดสองครั้งอะไรเงี้ยหรือว่ากดค้างกดสองครั้งเห็นปะอันนี้ผมกดค้างนะเนี่ยเห็นปะอ่าบางครั้งก็ได้นะเห็นปะบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ค่อยติดนะครับมันก็อาจจะมีบางจังหวะนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเป็นของเดิมๆอ่ะเออของเดิมๆมันจะกดได้ดีกว่านี้นะฮะอันนี้ก็เรื่องปกติอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดใครที่ใช้ Touch ไอ ดี ที่เปลี่ยนมาหรือว่า refurbish อะไรแบบเนี้ยนะฮะอ่ะแล้วก็นะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับก็เป็นปกติของ iOS สิบห้า เนาะแต่ตัวนี้ผมไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดก็คือซื้อมายังไงเป็นอย่างนั้นแหละ นะตัวนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่ไม่มี True Tone นะฮะก็ iPhone แปด Plus ขึ้นไปนะครับเอ้ยแปด iPhone แปด แปด Series แล้วก็ สิบ นะครับผมนะขึ้นไปนะผมนะมี True Tone แล้ว แล้วก็ Wireless Charge ก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับอ่า iPhone เจ็ด Plus สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับผมนะปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับอย่างเร็วเหลือเกินนะแป๊บเดียว <laughs> ปลายปีแล้วนะฮะโอเคครับบ๊ายบาย